มาฟังเสียงครับบัดนี้ครับ โอ้ยล่างแล้วครับ ขออนุญาตมาฟังเสียงนะครับกลัวข้างบ้านรำคาญหัวใจ <laughs> ที่เปลี่ยนไฟให้นะครับ เสียงเบานะครับเบาครับเบาเบาเบา เบานิ่มๆนะครับ ผมทดสอบระบบเกียร์แล้วครับ เกียร์ดีเบรกดีพร้อมใช้งานครับ เกียร์ดีเบรกดีพร้อมใช้งานเลย อ่ะมาฟังเสียงครับเดี๋ยวรบกวนมันโดนเกินไป อยู่ที่สั่นๆครับ เดี๋ยวนะครับมันดังอยู่นี่ครับนี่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 ที่มันต้องต้องต้องกันนี่คือตะปูตัวนี้แหละนี่ ครับ เอ๊ตะปูเจ้าปัญหาตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่ตะปูเจ้าปัญญา เอ๊ะมีหนึ่งตัวครับออกมาแล้ว เอามาดูครับมา น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ อ้าว <laughs> ขี้ตมมาทางไหนอีกเนาะขี้ตมอยู่ข้างในครับเพิ่งออกมาครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวรบกวนข้างบ้านนะครับ ฟังเสียงค่อยๆหน่อย ค่อยสุดหน่อยสิ เดี๋ยวจะค่อยสุดๆนะครับค่อยสุดๆในชีวิตนะครับ เอาค่อยสุดในจักรวาล โอเคนะครับ รบกวนข้างบ้านนะครับ ไม่ได้วิวไม่ได้รีวิวกลางคืนบ่อยนะครับ ขันบ่งามมีรีบรีวิวครับช่วงนี้ครับ <laughs> อ่าอยู่ดีไม่ให้สุขทุกคนนะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวอธิบายแป๊บหนึ่งนะครับโครงกระทิงแดงนะครับกระทิงแดง ข้อดีของกระทิงแดงก็คือ นะครับเหล็กแข็งครับ เหล็กนี่ชุบแข็งพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แล้วก็เบาครับ เพิ่นตั้ง balance balance ของกัน เครื่องได้ดี นะครับเบาครับ เดี๋ยวมือเสเซเว่นครับไปเบิ้งครับ เนี่ยผม พอว่าเป็นชิปขั้นละครับนี่ ข้อดีของ กระทิงแดงก็คือมันเบาครับขับง่าย เบาขับง่ายเด็กน้อยก็ขับได้ครับเดี๋ยวเสียเซเว่นขับไปเบิ่งขับมืออื่น ผู้ใดที่ติดตามผมมันอีพีก่อนๆนะครับมันจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนี้แหละครับ นะครับเก้าแรง นะครับเก้าสิบพัดกับกระทิงแดงครับตัวนั้นครับเซเว่นครับเรียนประจำ บ่อยากให้พ่อขายครับในขั้นใหม่มาแทนแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนไฟหน้าให้ใหม่นะครับ เอา นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ฝนคือสิบ่ห้ามเข่าแล้วครับนี่ <laughs> ประกอบใกล้สุกแล้วพี่น้องเด้อ ก้อยใส่กุ้งเลยนะครับ ครับผม